ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดรีบไปหาหมอตรวจผลนึงออกมาว่าเป็นมะเร็ง
คุณหมอบอกทำใจนะเตรียมจัดงานได้
ค่า PSA เราจาก4ขึ้นไปเป็น100ตามที่เขาเจาะเลือดออกมาเทสออกมาเนี่ย100มันค่อนข้างจะอันตรายแต่เราก็ทำใจดีสู้เสือ
9 เดือนนี่นอนที่เตียงอัมพาตครึ่งตัวจากสะดือนี่ลงมาถึงเท้านี่เขาขยับไม่ได้เลย
ตอน
เพราะว่าผมเป็นอัมพาตเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์เลยนะเดินไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่รู้สึกตัวด้วยอะไรด้วย
ได้รู้จักกับของ APCO ครั้งแรกอะตอนไหน
เพื่อนกับพี่สาวเราไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
พี่สิริวัลก็นำนวัตกรรมของแอปโก้เนี่ยมาให้ทานนะทีนี้ทานไปได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลร่างกายเราสดชื่นขึ้นว่าร่างกายก็เราดีขึ้นขามันมีน้ำมีนวลบีบไปเนี่ยมันเจ็บนะเมื่อก่อนมันไม่เจ็บอ่ะ
พอวันที่เขาขยับเท้าวันนั้นก็ดีใจมากเลยมันเหมือนแบบมันมีกำลังเขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ห้อยเท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะตามขอบโต๊ะตู้เดินไปห้องน้ำเองได้โอ้ดีใจมากเลย
ครั้งแรกที่กลับมายืนได้คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจสิครับมันเหมือนกับว่าเราจะมีความหวังกลับมาเดินได้
อยากบอกอะไรอาจารย์พิเชษฐ์
เป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราไม่ใช่ให้เราอย่างเดียวนะท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรม APCO ออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดร.พิเชษฐ์อย่างมากเลยผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
พบเป็นเซลล์มะเร็งอยู่ประมาณ 4 เซนติเมตรก็เข้าทำการรักษาที่ใช้ภูมิคุ้มกันคือแอนติบอดีแต่พอ 2 ปีขึ้นไปแล้วเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเริ่มโตขึ้นทุกเดือนจาก 4 และเป็น 7.8 จนคุณหมอบอกว่า ต้องเข้ารับเคมีบำบัด ระหว่างที่รอเคมีบำบัด ก็ได้ให้ลูกชายพามาที่ทำการของบีมนะคะคุณหมอก็แนะนำให้รับประทานทานไป แล้วก็ในระหว่างที่ทานนั้นต้องปฏิบัติตัวเคร่งครัด เช่นไม่ทานของหวานแล้วก็รับประทานปลาเป็นหลัก ครบ2 เดือน ได้เวลาที่จะต้องไปเอ็กซเรย์ ปรากฏว่า เอ็กซเรย์ไป3 ครั้งคุณหมอก็บอกว่า ยังไม่ให้บอกว่าอีก2 เดือนครึ่งค่อยมาเจอกัน พยาบาลให้ผลออกมา3 ใบก็เก็บพับเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกลูกว่า บีมเนี่ย หมดแล้วเราไปพบคุณหมอดีกว่าวันนี้วันจันทร์ด้วย คุณหมอก็ดูใบที่เป็นผลการรักษาก็คุณหมอก็ชมบอกว่าผลเลือดดีมากพอใบสุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าเอ้า ผลเนื้อไม่มีแล้วนี่ ชิ้นเนื้อไม่มีแล้วนี่เราก็ตกใจคุณหมอก็อ่านให้ฟังว่าไม่พบชิ้นเนื้อพบรอยแผลเป็นที่บริเวณปอดที่เป็นนะคะ เราก็โอ้ตกใจแล้วก็ดีใจปราดใจมาก ก็กลับเอาบีมกลับไปทานต่อจนไปพบคุณหมออีก2 เดือนครึ่ง ที่โรงพยาบาลก็คุณหมอยิ้มยิ้มก็ปรากฏว่า ชิ้นเนื้อคือมันไม่มีแล้วเพราะประมาณ5 เดือนแล้วอะมันไม่มีอะไรแล้ว ก็น่าจะพิสูจน์ได้ว่าได้ผล 100% ก็ ขอขอบคุณบีมมากๆที่ทำให้เรามีหวังเราพบความหวังจากบีมแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสัก3วัน แล้วพอมาพักหลังนี่ก็คือเหมือนจะมาแล้วไม่ค่อยหยุดนะคะ มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะ ก็ไปหาหมอนะคะ เขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก 3-4 เซน ตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ
เอาเข็มเอาเข็ม
2B ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ในระหว่างที่ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงในระหว่างนั้นก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อน มีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ฟังนะฮะคิดว่าจะใช้ควบคู่กันไปกับการรักษา ครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับ เล่าอาการให้ท่านอาจารย์ฟัง
ครับ
ก็มีภรรยามีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูล อาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ดูก่อนไอเราเครียดอาจารย์บอกว่าขอเวลา2 อาทิตย์
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยอะ10 วันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ จากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย
ครับ
ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ ก่อนที่จะไป เคมีบำบัด
เรายังกลัวเคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังกลัวค่ะ แต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่ามีแอปโก้ช่วยที่เห็นน่ะเขาคีโมมาผมก็ร่วง ตัวก็ดำคล้ำไปหมดน่ากลัวค่ะ แต่คือดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ที่แบบเราทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงจากการที่เราฉายแสงกับคีโมอะไรแบบนี้
อืม ครับ
มันจะน้อยมาก คือไม่มีอาการนะคะ
ระหว่างช่วงเวลานั้นก็คือรับคีโมไปด้วยควบคู่กับใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ในปริมาณเท่าไหร่อะครับ
4 แคปซูลต่อมื้อ 12 แคปซูล ตอนเช้าก็น้ำมังคุดครับ
อ๋อ ครับ อืมก็สบายใจที่เลือดหยุดไหลแล้วก็แต่ว่า
ใช่ค่ะสบายใจมาก
สิ่งสำคัญคือครบวันที่ 10 เนี่ยเขาก็เฮเลยเพราะว่าวันที่ 11 ลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วมันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสัก 4-5 เซน ก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็หมอก็นัดอีก4
อืม
เดือน
อีก4 เดือนก็น่าถ้าจบรอบนี้ไม่มีอีกสบายใจละได้เฮกันจริงๆละ
ใช่ก็
ดีใจมากครับ
ผู้หญิงอายุ 30 ต้นๆเนี่ยต้องตรวจเช็คมะเร็งเต้านม แล้วเราก็เจอแจ็คพอตว่าเราเป็น หลังจาก 5 ปีไปแล้ว ก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้น ถุงน้ำที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทำให้เต้าโตขึ้น แล้วก็มีแผลผุพอง แล้ววันหนึ่งแผลผุพองน่ะมันก็เกิดแตกออก
พอหมอเห็นหมอบอกว่าต้องตัดแล้วคีโมฉายแสงอย่างเดียวคงไม่รักษาเขาบอกไม่รักษาก็ตายบอกงั้นขอไปตายที่บ้านแล้วกัน
คือเต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึง 10 ปี ตามสถิตินะจะเสียชีวิตตอน 10 ปีประมาณเนี้ยเกินไม่เกินนั้น แต่ว่ามันจะทรมานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้นานที่สุดแค่นั้นเอง โอเค วันนี้เราดีเรารอด พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนะ อะไรเงี้ย เราก็คิดว่าไม่หรอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ยังตื่นมาเจอกันเหมือนเดิม
เสร็จแล้ววันนั้นก็เลยดูเรื่องของ Opportunity Day พอดีเปิดมาไม่ทันก็มาเจอเกิดพิเชษเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบพอดีมะเร็งรักษาได้ตอนเช้าผมก็มาที่ตึกก็มาหาอาจารย์บอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยคุยกันก็ว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่ากลับไปก็บอกภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรารอดแล้ว
ก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอด คือระยะขนาดนี้แล้วไม่มีทางที่จะอะไรทำให้เรารอดได้ คือเป็นเขาเรียกว่าโคม่าแล้ว เราก็บอกว่าเอากินก็กิน พอ1วันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะ กินเข้าไปแล้วจะหาย พอวันที่2ก็ถามอีกวันที่3ก็ถามอีกแต่ใจเราก็คิดเอ๊ะพอวันที่3เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันหายใจดีขึ้น แต่พอวันที่5เนี่ยเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันได3ขั้นแล้วก็พักพอวันที่5เนี่ยเราก้าวขึ้นบันไดเราก็โอ๊ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาด เราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นถึงชั้นบนเลยอ่ะ
ตอนนี้รวมเป็นเวลากี่ปีแล้วครับที่เราต่อสู้ด้วยกันมา
17
17 ปีครับ
ขอบคุณมากที่ห่วงใยที่ไม่ทิ้งกันที่อดทน
ถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอสิ่งดีๆหรือว่าไม่ได้เจอแอปโก้เราก็คงจะดูกันจนนาทีสุดท้าย
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
อาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมา ขอบคุณมากๆ
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้น เช่นเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะหมดแรง บ้านก็จะหมุน ซึ่งเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยการให้คีโม ช่วงที่เราให้คีโมก็คือ 6 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ 1 กินอาหารไม่ได้ อาเจียนออกมาหมด ร่างกายเราก็ยิ่งอ่อนแอใหญ่ หลังจากที่ให้คีโมแล้ว 6 ครั้ง เซลล์มะเร็งนั้นมันหนีไปอยู่ที่รอบอวัยวะเพศ หลังจากการผ่าตัดผ่านไป ผมเป็นโรคเบาหวาน แผลผ่าตัดเน่า แผลไม่ยอมติดนะครับ เลือดไหลออกตลอดเวลา ต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้ง ถัดจากนั้นอีกประมาณเดือนหนึ่ง มันก็กลายสภาพอีก จากตรงนั้นมันก็มาที่แก้มขวา มาที่หลังแขนซ้ายขวา มาที่ไหปลาร้าหมอเห็นเข้าก็บอกว่าคุณลุงมันมาที่นี่อีกแล้วจำเป็นจะต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็ให้ลูกสาวพาไปบอกว่าพ่ออยากไปลาเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาล่ำลากันนะครับ
ก็คือเคมีบำบัดทำทุกอย่างแล้ว คือหมดทางแล้ว
ก็รักษาจนไม่รู้จะรักษายังไง
ครับ ถึงขนาดไปงานเลี้ยงรุ่น ไปลาพักพวก ธงชัยก็เลยส่งโทรมาถึงผม
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีนวัตกรรมมาเล่าให้ฟังว่าเขาสามารถที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้นมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไปทำลายเซลล์มะเร็งได้
แล้ววันนั้นลุงโหนกเชื่อไหมครับ
เชื่อครับแล้วผมก็รู้จักเขามานานเนื่องจากเป็นเพื่อนเราเป็นอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องสูญเสียทำไมเราจะไม่ทดลองล่ะเมื่อเราคิดว่ามันเป็นไปได้ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่
ผมจะบอกคุณโหน่งอย่างเงี้ยคุณจะหายไม่หายขึ้นอยู่กับตัวคุณเราไปช่วยคุณสร้าง KT เซลล์ให้จัดการกับเซลล์มะเร็งมันอยู่ที่ตัวคุณ
แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในเลือดเราแล้วทุกคนก็แสดงความยินดีกันผมจะบอกว่าคุณได้ทำได้สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดต่อเพื่อนมนุษย์ที่เป็นโรคมะเร็งคุณได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกมากมายได้มีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักหรือที่ท่านได้ดูคลิปที่ผมพูดนี้นะครับขอให้มีความเชื่อมั่นว่าชีวิตนี้มีความหวังเสมอครับอย่าไปท้อแท้
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
คุณเป็นเพื่อนรักที่ผมรักมากที่สุดโอ้โหพิเชษ เพื่อนรัก <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้ชีวิตเรา
ให้ขอบคุณเราที่ ให้ความรู้สึกที่ดีๆได้ดูแลเพื่อนคน
เรามีวันนี้ได้เพราะพิเชษเนี่ย
คือบีเลือดกระปิบกระปอยอยู่เรื่อยๆ กดไปที่หน้าท้องเลือดมันก็จะไหลออกมาเยอะเลย พอหมอตรวจปั๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นระยะที่ 3-4 ลามไปที่กระดูกเชิงกรานพอให้คีโมไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อยเราเพลียเราไม่มีแรงให้ไปประมาณสัก 4 หรือ 5 ครั้ง ลูกสาวอยู่อเมริกาก็โทรมาบอกว่าแม่ลองใช้นวัตกรรมอันนี้ของดรคนนี้ดูซิพอทานไปสัก1อาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราเห็นผล เพราะเราเริ่มแข็งแรงอะแล้วค่าเลือดของเรามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกเดือนจนให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วครบคอร์ส8ครั้ง แข็งแรงมากรู้สึกเราสดชื่น แล้วน้ำมังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากพอทานแล้วโอ้โหเราแบบสดชื่นมาก มีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าตอนที่เราไม่เป็นมะเร็งอะต้องใช้คำพูดนี้จริงๆนะคะ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ลามไปที่ปอดที่ไตกระดูกขานี่หนักที่สุด ใส่เหล็กไปประมาณปีครึ่งคือกระดูกไม่ติด คือตอนนั้นมีเพื่อนเขามาบอกว่า เขาหายแล้วนะเพราะเขากินอันเนี้ย ก็ใช้มาเราแข็งแรงขึ้นเราทานอาหารอร่อยขึ้น ปรากฏว่า6เดือนผ่านไปกระดูกงอกขึ้นมาเต็มโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยขอบคุณนวัตกรรม APCO มากๆเลย
ไกรรัตน์นาคเงินค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคำเจอที่คอที่ข้างหูเนี่ยหาหมอหมอเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะ ไปรักษา แล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรมAPCOเราก็เริ่มทานเลยค่ะ ก็ไปฉายแสง แล้วพอเราฉายแสงไปทุก 11 ครั้ง หมอก็บอกป้าป้าไปกินอะไรมาเนี่ย ไปกินยาอะไร ไม่ต้องฉายแสงแล้วนะ หยุดได้แล้วเพราะมันยุบมันดีมาก เพราะก่อนหน้านั้นนะคะ คือว่าบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวัน หมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัด จะให้คีโมหันมามองหน้า สามีเขาบอกไม่ต้องกินยานี่แหละกินนี่แหละ แล้วเมื่อวันที่ 29 นี้ไปอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะ คือมันดีทุกอย่างนะคะ
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่ 3 ระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยเจ้านายผมเองได้นำนวัตกรรมของ APCO เอาให้ผมทานไปสัก3วัน ตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่เป็นอยู่ประมาณสัก 2-3 วัน วันผ่าตัด คุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ICU คุณหมอก็ไปเยี่ยมอาการ ก็ถามว่าคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมา ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่9เซนนั้นหาไม่เจอ ผมเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
เมื่อปี 60 ประมาณเดือนสิงหาคมอะค่ะคลำเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกด้านขวา มันเป็นก้อนเนื้อที่ใหญ่แล้วก็แข็งๆ คุณหมอก็ขอตัด ชิ้นเนื้อ เพื่อตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ ก็เจาะโดยรอบไป 6 ชิ้น ผลออกมาก็ปรากฏว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อร้ายสูง คุณหมอก็เลยบอกว่าตามความคิดเห็นควรจะผ่าตัด สุดท้ายก็มีการผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออก ปรากฏว่าก้อนเนื้อใหญ่ถึง 5.5 เซน เอาก้อนเนื้อนี้ไปตรวจ ก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมขั้นที่ 2 คุณหมอแจ้งว่ามันจะรุกลามเร็ว ก็แนะนำว่าควรจะ ตัดเต้านมทิ้ง แล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาตามขั้นตอนคีโม ฉายแสงอะไรพวกนี้ค่ะ คุณหมอแจ้งว่าอย่างน้อยประมาณ 6 เดือน เราก็ตกใจแล้วก็ตั้งรับไม่ทัน แต่ด้วยความตกใจนั้นเองอะค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราจะเป็นชีวิตยังไง ในช่วง 2 เดือนที่เรารักษาตัวนั้นเนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งเห็น Facebook คลิป งานวิจัยของ APCO ซึ่งบังเอิญว่าคลิปนั้นเนี่ย คุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะ 2 เหมือนเราเลย แล้วเขาก็ ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้รับการรักษา เหมือนเราคือไม่ได้เอาชิ้นเนื้อออกเราก็เลยเอ๊ะเฮ้ยมันมีการรักษาแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองอาจจะเคยได้ยินในแง่ของธรรมชาติบำบัดย้อนดูอยู่ประมาณ2อาทิตย์ดูทุกวันเลยค่ะดูย้อนย้อนย้อนถึงได้รู้ว่าเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลในอดีตมันไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่มีตัวตนนะคะเรามีความรู้สึกว่าน่าเชื่อถือในความรู้สึกส่วนตัวนะคะตัดสินใจว่าบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าขออนุญาตศึกษาทางแพทย์ทางเลือกก่อนขอเบรกก่อนก็เลยตัดสินใจติดต่อเข้ามาก็พบว่าได้มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาให้ เราก็เลยนัดเลยค่ะแล้วก็มาพบคุณหมอพร้อมทั้งเอาประวัติการรักษาของเราทั้งหมดมาให้คุณหมอดูสิ่งหนึ่งที่ได้รับคือความมั่นใจมากๆค่ะจากการที่คุณหมอดูผลเลือดหรือว่าผลการรักษาเรามาทั้งหมดก็เริ่มทานก็ตั้งแต่เดือนกันยายน นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทุก 2-3 เดือนเนี่ยก็จะมีการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายเปรียบเทียบ จนผลเลือด ลดลงแบบลดลงลดลงและลดลงนะคะ จากที่เคยเครียดใน2เดือนนั้นกลายเป็นคนที่แบบ มีความมั่นใจอะค่ะคุณหมอจะให้กำลังใจให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแค่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตบ้างเช่นเรื่องอาหารรักตัวเองมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการทานอาหารและการออกกำลังกาย มันยังช่วยกำลังใจในด้านกำลังใจด้วยค่ะเพราะว่า มันทำให้เรามีชีวิตที่ปกติยังเป็นคนปกติสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างปกติแค่นั้นเอง เลยมีความรู้สึกว่าทานไปเรื่อยๆตามคำแนะนำของคุณหมอ จะปรับเพิ่มปรับลดก็ขึ้นอยู่กับอาการแต่ถ้าถามโดยตนเองแล้วอะค่ะก็มีความมั่นใจจากการที่ทานมา ก็ประมาณ6 เดือนกว่าแล้ว ก็เกิน6 เดือนแล้วนะคะถ้าทานตัวนี้แล้วเรายังใช้ชีวิตได้แบบนี้มันก็เพียงพอแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะ มาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับคนที่กำลัง อาจจะเพิ่งรู้ตัวแล้วยังช็อกหรือยังไม่มีทางออกอยากจะแนะนำว่า ให้เรามาพบคุณหมอ ที่นี่ดูนะคะแล้วก็ มันก็เป็น ทางออกที่ดีอันหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเรามากคือหมายถึงว่าเรายังใช้ชีวิตปกติกับครอบครัว กับคนรอบข้างของเราได้อย่างปกติอะค่ะ
Hi, my name is Nicholas Chia, and sometime back in 2015, June 18 to be exact, I was diagnosed with prostate cancer. I was informed by my doctors then that it was advanced cancer and that my reading was very high, in the high 90s. And I was desperate. I was desperate, I was worried, I was even upset.
Yeah.
But I went,
The high figure was PSA.
the high figure was PSA, and Not knowing what else to do, I really turned to God and prayed very, very hard. And with divine intervention, I somehow came into the discovery of TH Balance Juice and TH17. And I must admit, at the beginning, I was skeptical. I've seen so many things about cancer. I was just telling myself it could be another one remedy that everybody's heard of. But somehow or other, I decided that I needed to explore this particular option a little further for two simple reasons. One, that it was natural. It was completely natural, and that was very comforting for me because there was no chemicals in it. And the second was the fact that there was science behind it. And TH17 was somewhat discovered only as recently as 2007. So somehow or other, I felt that with these two elements combined, science and
Natural.
completely natural, I decided that I must get on it as quickly as I can, and I did. I was unfortunately a little too late in that in about 2.5 months later, I was going to go for another test. But I did get on the program and the regime very, very thoroughly, followed the regimen very closely. And I did it for slightly over 2 months, 2 weeks and a bit before my next medical check, a quarterly check. And during this quarterly check, October 6th to be precise, the doctor gave me shocking news. And I was very, very happy to hear. I was in tears when I got the news that my PSA dropped from 90, high 90s to 3.73. I consider it a miracle, but it's clearly the effects of TH17.
What did the doctor say? It's a mistake.
The doctor was shocked. The doctor was surprised. The doctor said, what is it that you're doing? Is there anything else? Whatever you are doing, keep doing it. And ironically, I was actually carrying my TH17 bottle to show him, to see if I could take it, just to confirm with a medical doctor that, if there was any conflict. And he looked at it, he says, oh, this is all natural. TH17. He says, yeah, carry on. It's good for you. So I carried on. And I must also admit that my health condition improved significantly. I was looking terrible in the initial stages of the diagnosis. But after the mangosteen juice or the TH Balance juice and TH17, my health, I could feel Significantly improved. And I was very happy with the progress, and I moved on, and I've been taking it since, and I just had another check, 6th of January.
อืม
So 6 is the magic day,
อืม
every quarter now. And 6th of January, I took another check, and the doctor says, your PSA is going further down
อืม
at 2.8.
อืม
And I was elated. So I packed my bags the next day, went to Phuket for a holiday with my wife and my daughter.
อืม <laughs> โอเค
I'm extremely happy, and I can only say this. I don't leave home without it.
โอเค
TH17, balanced juice, I've carried it everywhere I go, and now today, in better health, I can travel freely
อืม
and joyfully. And I hope that more people will find out about this.
ผมชื่อวงฮุยซุย มาจากมาเลเซียครับ ผมทำงานชิปปิ้งครับ ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตังเบซาครับ เป็นมะเร็งครับ เรื่องมะเร็งเนี่ยผมมี ประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้ว เพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายครั้ง ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่โคขุมไม่จมูก ใช่ไหม หลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ปอดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกเป็นหวัดเยอะถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 7-8 วันเป็นเกือบเต็มใช่ไหม หวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อักเสบเลยอักเสบแล้วก็เจ็บหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสัก2 ปีเสร็จไปตรวจอีกใช่ป่ะ CA แกก็ค่อยๆขึ้นถึง สูงที่สุดประมาณอยู่ที่ 50 แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่ป่ะ รู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกันใหม่ๆแกดีอะ ใส่พัก4 เดือน หลัง CA แกลงถึง 1.8 ครับ 2 เดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าแก แย่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่นะผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะ ต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกไปฉายแสง ไม่แกอยากว่าเริ่มอยากไปที่ฉายแสงก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอะอีกลามอีกไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกไอ้รู้ที่คล้ายๆเนื้อ อยู่ที่ไข่ ใช่หมอก็สั่งว่าไปไม่เลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่18กว่ากินอาหารเสริมมาทั้ง10 กว่าปี
อ๋อมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่งญี่ปุ่นมั่ง ทางที่ เพราะยุโรปมั่งอะไรมั่งมัน
ลองมาหมดแล้ว
มีอาหารเสริมดีๆก็เพิ่งเอามาแนะนำผมซื้อหมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจจะแกน้อยผมก็ไปเจอ ที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกิน อาหารเสริมอีกไม่ชนิดกัน ที่เรียก น้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะ หวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำมังคุด ขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปอะ
แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ ศูนย์วิจัยทำมังคุดแก รู้สึกว่าแกผลเร็วกว่าเยอะๆครับ กลับมาอยู่ที่หาดใหญ่ใช่ไหมผมก็ไปเจออยู่ที่ร้านขายโชห่วย แกก็มี น้ำไอ้พวกนู้นด้วย ผมก็ซื้อกลับ มากินอีกครั้งหนึ่งกินรู้สึกว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเหมือนตั้งเยอะจริงว่ายิ่งมายิ่งดีขึ้นผมหลังก็เอามาดูที่ขวดแกมีเขียน แกผลิตอยู่ที่ลำพูนหลังแกมีโทรศัพท์ด้วยที่ขวดทางนู้น ใช่ป่ะผมก็ ให้ลูกสาวผมโทรช่วยโทรมาถาม ใช่ไหม ถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ ที่ อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมก็มาเข้าใจแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณนี้6 เม็ดครับ
วันละ6 เม็ด 3 เวลา
ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำก็ประมาณวันละ2
วันละ
ขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงนะ ใช่ก็แพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเรื่อง มังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึงทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจที่อาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ